จ้า สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้จูดี้พาลุยสิพาพี่น้องมาหาเก็บเห็ดเนาะจ้า หลังที่ฝนตก ฝนตกเมื่อคืนก็บ่แห้งแล้วจ้า ก็แต่ว่าพอกับพอดินซุ่มจ้า เนี่ยมาพ้อเห็ดดินแล้วจ้ะเนี่ย เห็ดดินค่ะ โอ้ย หลายดอกอยู่จ้า แต่ว่าเพิ่นก็ส่งสิถืกฝนก็ส่งสิเปื่อยคือว่าแหละพี่น้อง มันไปลวกเอาจ้ะ ลวกไว้จะกินกับแจ่วเนาะ มื้อนี้วันที่ 29 พฤษภาจ้ะ 2565 นะพี่น้อง เห็ดก็เริ่มสิวายแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวก็สิพอได้กินอยู่ละจ้ะ โอ้ย ใส่มีเนาะบัดนี้พี่น้อง ป๊าด พี่น้อง เห็ดนาแลไง เห็ดนาแล เห็ดนามุมนาเมาบ่เดิน เห็ดนาแล ดอกอลังการนี่ดีพี่น้อง ตกใส่เพิ่นก็จะเปื่อยหน้าบ่สวยแน่จ้ะ ดอกใหญ่อยู่เลยพี่น้อง เห็ดนามุมนาเมาจ้ะ ใส่มีอีกแล้วพี่น้อง ล้มไว้ถ่าแล้วใกล้กับเคียจ้ะ โอ้ งามงามพี่น้อง กำลังออกใหม่ก็มีจ้ะ ขอเด้อ คุณกินเกลือ ใส่อีกเนาะวะนี่ เห็ดด่างแลดอกนึงพี่น้อง เขาเหยียบไปพร้อมจ้ะ เอ้ย คนหากินหาอยาก โอ้ เห็ดนาแลดอกใหญ่ๆ จ้ะ พุ้นล่ะ ใส่อีกเนาะบัดนี้ จ้า เห็ดถ่านดอกหนึ่งจะกำลังออก งามพี่น้อง มันได้หลายเติบแล้ว งามได้ดอกนี้จ้ะพี่น้อง โอ้ย เห็ดอะไรสองดอกพี่น้อง คืองามจังล่ะ มันซ้อน ดอกเป็นงามเลยพี่น้อง สวยๆ ค่ะ หาหมู่ก่อน หาหมู่ก่อน นั่นแหละดอกงามพี่น้อง โอ้ แต่สะออน เห็ดเปื่อยหมดพี่น้องเอ้ย เน่าหมด ถืกฝนจ้ะ เห็ดถ่านดอกงามดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง โอ้ ยุงหลาย ยุงเยอะมากเลย เห็ดแดงน้ำหมาก สวยๆ ค่ะ สองดอกพี่น้อง โอ้ เจ้าก็อยู่ในนี่เนาะพี่น้อง โอ้ย มันละบ่าวพี่น้อง ไว้มันเป็นเสื้อจ้ะ เห็ดแดงน้ำหมากสวยๆ ค่ะ โอ้ แข็งๆ เลยพี่น้อง สวยๆ เลย กำลังออกก็มีตะมุตะมิ สีสันพี่น้อง แดงน้ำหมากค่ะ สวยๆ ค่ะ เห็ดหน้าบัว โอ้ย ดอกคืองามแท้ มีดอกเดียว ดอกงามดีพี่น้อง ป่าเฮามื้อนี้ก็บ่ฮกปานใดจ้ะ เบิ่งง่ายๆ พี่น้อง แต่ปานนั้นยังบ่เห็นเห็ดอยู่จ้ะ ปล่อยเน่าถิ่มหมดเอาโลด เห็ดหน้าเขียวจ้ะพี่น้อง สวยๆ เลยค่ะ แข็งเด้อพี่น้อง เห็ดอันนี้ แล้วก็อร่อยมาก เป็นเห็ดที่อร่อยมาก นึ่งยิ่งอร่อยจ้ะ นึ่งจิ้มแจ่วพี่น้อง สุดยอด เห็ดหน้าแหลงงามๆ สองดอกพี่น้อง งามอีหลี ไปจ้า ดินจ้า มันแล้ว มันแล้วพี่น้อง เห็ดถ่านดอกหนึ่งจ้ะพี่น้อง อู้ ฝนตกแล้วยุงหลายนะพี่น้อง สองดอกค่ะ เห็นอยู่ใส่ละว่าหั่น แวบๆ น้ำหมากค่ะ แต่ดอกงามนะพี่น้อง ดอกบ่งามบ่เอาจ้ะ เห็นอยู่ใส่เนาะว่าหั่นแวบแวบ น้ำหมากค่ะ ดอกงามเลยพี่น้อง ไปจ้า ตาเห็นอยู่แต่น้องว่างั้น แป๊บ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  โอ้ เจอแล้ว หม่อนฮาวพี่น้อง สวยๆ ค่ะ สองดอกเลย นี่จ้ะ กำลังออกพี่น้อง ซุมเฒ่าก็เฒ่าไปจ้ะ ทางสวยๆ สองดอกค่ะ โอ้ ขาม่อนขามีหมดเลยพี่น้อง ไปจ้า ก็จะได้ปลาแกงแล้วจ้า พี่น้อง จูดี้มาพ้อเห็ดละโงกหมู่หนึ่งพุ้นจ้ะ ปาด คือดอกโพดดอกโพดแท้หั่น คือโศกคักโศกแน่แต่ปูเอ้ย ปาด คือเป็นแปลนอยู่พี่น้อง บ่กันแท้ป้อมจ้า เอาไปป่นเนาะ ไปซุป ปิ้งซุปพี่น้อง อุ้ย ดอกเห็ด บ่ได้เหลาหอดขาเด้อพี่น้อง ฝนตกใหม่ยุงหลายหลายพี่น้องเอ้ย ดอกเล็กๆ ก็มี โอ้ย บ่ได้ขาย บ่ได้นั่น โอ้ย พี่น้อง บ่ได้ โอ้ย คือหมานแต่บ้านนี้ ไปไปพี่น้อง พี่น้องเอ้ย เบิ่งเห็ดกอขาวจุ่มกันอยู่จ้ะ พี่น้อง จิ้มแจ่ว แซ่บเป็นตาหน่ายจ้ะ แจ่วบักพริกส้มนะพี่น้อง จ้า ไปต่อจ้ะ เห็ดนาแดเฒ่าสองดอกพี่น้อง ตาก็บ่ได้มาหรอกจ้า เห็ดถ่านจ้า เฒ่าแล้วล่ะพี่น้อง แต่ว่าก็เอาคือเก่าจ้ะ เพราะว่ามันยังกินได้อยู่ มื้อวานนี่แดดคักแดดแน่พี่น้อง พอมื้อนี้ก็มาฝนตกก็เพิ่นเป็นเห็ดที่เฒ่าเร็วเนาะจ้ะ มันก็เลยนั่น ก็เลยเบิ่งเฒ่าหลาย มาคู่มื้อก็เฒ่าคู่มื้อพี่น้อง เจอกันตอนแก่ เอาไปนึ่งพี่น้อง นึ่งจิ้มแจ่วจ้ะ แซ่บ เก็บไปเลยค่ะ เพิ่นเฒ่า เพราะเพิ่นนั่นซื่อๆดอก โอ้ย เสียงยุงพี่น้อง ได้ยินเสียงยุงบ่ ยุงถืกฝน โอ้ มื้อนี้หมานพี่น้อง พุ้นน่ะ เต็มตาแล้วจ้า จ้า พี่น้อง มาสรุปผลงานของเฮาเนาะจ้า เก็บเห็ดมื้อนี้จ้า ก็ถือว่าโอเคอยู่นะจ้าพี่น้อง ได้ทุกแนวเห็ดนั่นล่ะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าสิพ้อกันตอนเฒ่าคือว่าแหละพี่น้อง มันฝนตกใส่ จากที่แดดคักๆ แล้วก็มาฝนตกใส่ก็เพิ่นก็อยากเฒ่าเร็ว นี่ก็คือผลงานที่เฮาได้นะจ้า สำหรับมื้อนี้ก็ไปแค่นี้นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้จูดี้พาลุยในเด้อจ้า สวัสดีค่ะ